วันนี้คุณนายอ้อชวนจัดบ้าน ระหว่างจัดนางก็บอกว่าปีใหม่แล้วเราต้องจัดบ้านรับสิ่งดีๆเข้ามาเอาสิ่งไม่ดีออกไปด้วยความขี้เกียจนี่เลยตอบนางไปว่าเฮ้ยมันเลยปีใหม่ไปนานแล้วไม่ใช่หรอมาจัดอะไรตอนนี้เนี่ยนางบอกกูรู้แล้วสิ่งไม่ดีที่กูควรเอาออกไปคืออะไรนี่เลยถามอะไรอะนางเลยบอกก็มึงนั่นแหละค่ะเคลียร์ของเข้าที่เข้าทางนางก็ถามว่านี่กล่องอะไรของมึงเนี่ยเอาฉันสั่งมาฉันลืมไปเลยสูนี่คือกล้องวงจรปิด Axon Aero เอส วัน Pro ที่ฉันสั่งมาไงอ้อเกรดจากรุ่นเก่าที่ฉันสั่งมาคือหมุนได้ซ้ายขวาหมุนได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะในกล่องเขาก็จะมีอุปกรณ์ติดตั้งมาให้ครบแต่มีคู่มือและวิธีการใช้งานมาให้แบบง่ายๆกล้องตัวนี้ทางแบรนด์เขาเคลมมาว่ากันน้ำกันฝนไม่กลัวแดดคือติดนอกบ้านได้เลยอะ่ะมีลำโพงมีไมค์ในตัวสามารถพูดคุยผ่านตัวกล้องได้มีไฟ แอล อี ดี และอินฟราเรดภาพคมชัดถึงระดับ สอง เค อุ้ยติดไว้ดูแม่น่ารักอะ่ะดูไฟล์ย้อนหลังผ่านมือถือได้เมนูเป็นภาษาไทยเอมี่มาถ่ายตอนเที่ยงคืนครึ่งให้ดูนะอยากให้เห็นว่าแม้แต่เวลากลางคืนภาพเขาก็คมชัดจริงไม่จกตาที่สำคัญรับประกันสองปีเต็มเอาล่ะก่อนจะไปใครที่สนใจจะซื้อกล้องวงจรปิดก็กดลิงก์ที่ตะกร้า